สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกสี่ ของชาวราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม ตุลาคมถึง สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ มาค่ะ ดวงในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ของชาวราศีตุลนะคะ ไพ่ประจำตัวคุณใบแรก Ten of Swords นะ ชาวราศีตุลสิ่งที่ต้องระวังมากเป็นพิเศษเลยนะ ในช่วงเดือนมิถุนาก็คือหนึ่งเลยเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะนะอาจจะไม่ได้เกิดจากโรคติดต่ออะไรใดๆก็ตามนะ แต่ทีนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของบริเวณหลังคอบ่าไหล่นะคะ อาจจะรู้สึกปวดแบบปวดมากจนทนไม่ไหวนะคะ หรือว่าเกิดอาการบาดเจ็บบริเวณหลังคอบ่าไหล่อย่างที่อาจารย์บอกนะคะนะ บางคนก็อาจจะแบบต้องหามดหาหมอนะ ทีนี้อาจจะมีเรื่องของการผ่าตัดหรือมีเรื่องของการฝังเข็มเข้ามานะคะ เรียกว่าชาวราศีตุลอาจจะมีเรื่องให้ต้องแบบเสียเลือดเสียเนื้อขึ้นมาบ้างนะ ในช่วงช่วงเดือนมิถุนายนนี้ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ อาจจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นแบบคุณไม่คาดฝันนะคะ ต้อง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 เตรียมใจไว้นิดนึงนะ ชาวราศีตุล สำหรับสำหรับในเรื่องการเงินนะคะ Queen of Cups นะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยดูท่าทางเป็นคนใจดีมากเลยนะ ใครมาขอให้ช่วยอะไรนะ ขอให้จุนเจืออะไรคุณก็โอเคนะ ยอมเขาหมดทุกอย่างนะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับจะจะทุ่มเทให้เขาไปซะหมดหรอกนะ คุณคุณคุณเองคุณก็ดูตามเนื้อผ้านั่นแหละนะคะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะ เข้ามาด้วย ต่อมานะคะไพ่ในภพสหัชชะคุณได้ไพ่ The Tower นะคะ เดินทางไปไหนมาไหนระยะใกล้ๆระวังอุบัติเหตุไว้ด้วยนะคะ ออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมปิดแก๊สปิดไฟฟ้าอะไรให้เรียบร้อยนะคะ คุณอาจจะได้ยินข่าวที่ไม่ค่อยดีนะ เกี่ยวกับเพื่อนฝูงหรือว่าคนใกล้ชิดนะ อาจจะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บป่วยนะคะ ล้มตายอะไรกระทันหัน ต่อมาไพ่ในภพพันธุนะคะ Eight of Pentacles นะคะ ใครที่กำลัง work from home หรือว่าใช้บ้านเป็นออฟฟิศนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังยุ่งมากเลยทีเดียว งานเข้าเยอะอะไรเยอะนะคะนะ มีภารกิจเรื่องต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาก็ค่อนข้างมากด้วยนะคะ ช่วงนี้เงินเข้าครอบครัวเนี่ยเยอะดี แต่ว่าก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพเรื่องของการตรากตรำทำงานเกินเวลาเกินลิมิตของตัวเองเอาไว้นิดนึงนะ ต่อมาสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ Nine of Wands นะคะ เด็กๆลูกหลานบริวารคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเรานะคะ ช่วงนี้นี่เขาก็จะค่อนข้างขยันดีนะคะนะอาจจะอยู่ไม่ค่อยเป็นที่เท่าไหร่ หาเรื่องทำกิจกรรมโน่นนั่นนี่โน่นได้ตลอดวันนะคะนะอาจอาจจะคุณอาจจะมองว่าเขาอาจจะติดขี้เบื่อไปนิดนึง เดี๋ยวก็ทำนั่นที เดี๋ยวก็ทำนี่ทีอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูเหมือนว่าสมองเขากำลังแล่นนะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ไพ่ The Empress นะคะ เดือนมิถุนายนนะคะคุณอาจจะมีศัตรูคู่อาฆาตนะคะเป็นผู้ใหญ่เพศหญิงนะภายนอกแต่งตัวดีมากนะคะนะพูดจาน่าเชื่อถือนะคะนะแต่แต่ว่าก็อาจจะเป็นคนขี้งอนขี้อ้อนขี้น้อยใจนิดนึงคนอื่นจะค่อนข้างเชื่อคำพูดของเขามากกว่าคุณนะคะคุณอาจจะมีศัตรูเป็นคนประเภทนี้นะเข้ามาเรียกว่าขัดหลังนะคะหรือว่าเข้ามาเรียกว่าอาจจะทำให้คุณกับครอบครัวนะคะมีปัญหาขัดแย้งกันนะ นอกจากนี้นะคะตัวคุณเองเนี่ยบางทีต้องระวังในเรื่องของการเอ่อเรื่องของร่างกายไว้อีกนิดนึงนะคะใครที่ก่อนหน้านี้นี่ตามใจปากกินนู่นกินนั่นกินนี่เยอะนะคะนะก็ระวังว่าระดับน้ำตาลระดับความดันโลหิตมันจะขึ้นด้วย ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปัตตนีในเรื่องของความรักคู่ครองคุณได้ไพ่ The Justice นะคะคนโสดมีมีโอกาสที่จะมีคนในแวดวงกฎหมายนะคะนะหรือว่าคนที่ทำงานเป็นทหารตำรวจทนายนะคะเหล่านี้เนี่ยเข้ามาจีบเข้ามาชอบ ต่อมาสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะคุณทั้งคู่อาจจะมีธุรกรรมบางอย่างที่เป็นเอกสารทางกฎหมายร่วมกันนะอาจจะมีการจดทะเบียนสมรสจดทะเบียนหย่านะคะหรือว่าจดทะเบียนบริษัทนะเปิดบัญชีร่วมกันนะทำนองแบบนี้ขึ้นนะคะหรืออาจจะมีการกู้ร่วมอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยหรือว่าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะช่วงนี้ดูเหมือนคุณทั้งคู่นะอาจจะห่างๆกันนิดนึงหรือว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะเงียบไปบ้างเพื่อขอเวลาคิดนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่อาจจะยังไม่อยากที่จะตัดสินใจอ่านะยังอยากที่จะพิจารณาดูดูกันไปก่อนนะคะนะความสัมพันธ์ไม่ได้แบบว่าหวานซึ้งสักเท่าไหร่หรอกมันเหมือนแบบคนที่คุยกันเหมือนแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มากกว่าจะมองกันในเรื่องของความเหมาะสมซะมากกว่านะคะ ต่อมาสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ Seven of Pentacles นะคะช่วงนี้ต้องระวังปัญหาเรื่องของสายตาด้วยคุณอาจจะใช้ใช้สายตามากเกินไปนะคะหรือว่าอยู่ในที่ที่อากาศค่อนข้างแบบปิดทึบนะเปิดประตูระบายอากาศบ้างนะคะอย่ามัวแต่อยู่ในห้องแอร์อย่างเดียวเนาะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภานะคะ Six of Wands นะคะผู้ใหญ่เจ้านายทั้งนอกบ้านในบ้านยังคงให้การสนับสนุนคุณอยู่นะคะนะเรียกว่าอาจจะมีการหนุนหลังคุณให้คุณได้ประสบความสำเร็จนะคะในการงานหรือหน้าที่บางอย่างด้วยนะช่วงนี้มีอะไรก็เข้าหาผู้ใหญ่นะคะอย่าลุยเดี่ยวคนเดียวนะคะนะมีผู้ใหญ่หรือมีทีมช่วยเนี่ยดีกว่านะ work กว่า ต่อมาสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานนะคะ Two of Pentacles นะคะงานเข้าเยอะจริงๆนะชาวราศีตุลนะคะทั้งงานส่วนตัวงานนอกงานราชงานหลวงนะคะเผลอๆอาจจะต้องทำงานแบบสองหน้าที่สองตำแหน่งมีเจ้านายหลายๆคนในเวลาเดียวกันก็จะค่อนข้างยุ่งนะคะนะคุณเรียกว่าถ้าเวลางานเนี่ยคือหัวไม่วางหางไม่เว้นเลยทีเดียวนะ ต่อมาสำหรับไพ่ในภพลาภะนะคะ เรื่องของโชคลาภ Knight of Pentacles นะคะ บอกเลยว่าเรื่องของการลงทุน เรื่องของโชคลาภหรือเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ย ระยะนี้นะชาวราศีตุลอาจารย์มองว่ายังยังไม่น่าจะมีเข้ามานะคะ ส่วนใหญ่นะ ก็ถ้าจะมีโชคอะไรบ้างอาจจะเกิดจากการลงทุนของตัวคุณเองนะคะ การเล่นหุ้นหรือว่าการเทรดเงินอะไรต่างๆนะ แต่ว่าไม่น่าจะได้จากเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุดท้ายภพวินาศ Three of Wands นะคะ สิ่งที่อาจจะทำให้คุณแบบเออเสียหายหรือว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอาจารย์มองว่าให้ระวังเรื่องของการสื่อสารทางโซเชียลมีเดีย นะจะพิมพ์จะโพสต์อะไรไปก็ตามทีเนี่ยพิจารณาให้ถี่ถ้วนให้ดีนิดนึง แล้วก็อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อข่าวลืออะไรใดๆก็ตามตามโซเชียลมีเดียนะอ่าตรงนี้จะทำให้คุณเสียแผนนะคะ หรือว่าคุณอาจจะแบบเสียหน้าเสียอนาคตของตัวเองได้นะคะนะอาการเบื่อหน่ายอะไรบางอย่างนะในในช่วงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยลองไปหาอะไรใหม่ๆทำนะอืม โอเค จบไปแล้วนะสำหรับดวงในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ของชาวราศีตุลนะคะ แม่นไม่แม่นอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มาสอบถามคิว สอบถามราคากันได้เลย อย่าลืมช่วยอาจารย์กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเลยก็แล้วกัน จะขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย